สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถามคุณยายเกี่ยวกับปรัชญาในชีวิตว่าคุณยายมีข้อคิดยังไงตั้งแต่สมัยเด็กจนถึงสมัยโตอะไรอย่างนี้อ่ะเชิญค่ะ
อ๋อ หนูอยากรู้อย่างนั้นเหรอ เออเดี๋ยวยายจะบรรยายให้ฟังเด้อ ยายเกิดตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยศูนย์หนึ่ง อืมสองพันห้าร้อยศูนย์หนึ่ง ทีนี้ ตอนนั้นยายไม่ได้เรียนหนังสือ พ่อพามา อพยพมาอยู่บ้านใหม่ มาอยู่ที่นี่แหละ อยู่ที่อำเภอสังขะ แต่ก่อนอยู่อำเภอสำโรงทาบ อายุแปดปีพ่อพามา มาไม่มีโรงเรียน ไม่มีโรงเรียน จนอายุได้สิบห้าปี เขาเพิ่งสร้างโรงเรียน ทีนี้พ่อก็ไม่ให้เข้าโรงเรียนไง เพราะว่าเราต้องดูแลน้อง ต้องเลี้ยงน้อง ยายก็ต้อง ยายก็ต้องเกิดมาเป็นคนโง่ ถ้ายัง ถ้าพ่อแม่ให้เรียนเนี่ยยายไม่ยอมเป็นคนโง่หรอก นี่แหละ ยายจะเตือนพวกหนูๆทุกวันน่ะ การศึกษาน่ะสำคัญ ให้หนูตั้งใจ อย่า อย่าเป็นคนไม่มีการศึกษาเหมือนยายนะมันลำบาก แต่ยายก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ เพราะเชื่อพ่อเชื่อแม่ ที่แกสั่งสอนมาว่า เกิดเป็นคนให้ ให้มีความต่อสู้ ให้มีความอดทน อย่าขี้เกียจ นะ ให้จำไว้นะคะ